ซึ่งเงินอ่าเจ็ดสิบเหรียญเนาะมาหารสามมันก็จะได้อยู่ประมาณ ผู้ละ สองร้อยห้าสิบเหรียญเนาะพี่น้องเนาะพอทำอาหารกันเนาะเพราะว่าซ่องกะ อ่า เฮาสามคนเนาะรวมกันว่าซั่นซะพี่น้องสาวบุภาเนาะน้องน้องฝนกับน้องว่านน่ะเป็นผู้ออกกล้องเนาะส่วนสาวบุภาก็เป็นผู้ตัดต่อเป็นผู้ถ่ายคลิปพี่น้องก็คือเนาะเฮาทั้งสามคนน่ะเป็นเฮ็ดด้วยกันหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือสาวอ่าแต่ตอนแรกๆนะสาวบุภานะบ่ได้เข้าคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างพี่น้อง สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ ตามคำสัญญาเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะจะเอาเงินอ่า จากอ่าการทำ YouTube ก้อนแรกเนาะ มาอ่าให้น้องวาดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ก็สาวบุภาก็ได้มาอยู่ที่เฮือนน้องวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องน้องวาดก็ เป็นไข่เนาะเพิ่นหากะเซาแต่ไข่ไข่ออกตุ่มพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสาวบุภาสิได้ใกล้น้องได้หรือบ่เนาะเพราะว่าสาวบุภาเป็นภูมิแพ้เนาะพี่น้องเนาะแพ้ง่ายแบบว่าใกล้แล้วมันสิติดโรคง่ายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิน่าสิคุยกับน้องไกลๆเนาะน้องวาดอยู่ทางนั้นเลยพี่น้อง สบายดี พี เอฟ ซี แน่น้องวาด <laughs> น้องวาดก็ไข่ออกตุ่มเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งจากหน้าน้องเลยมีแต่ตุ่ม มื้อนี้ เอื้อยสิเอาเงินมาให้ <laughs> ดีใจว่าน้องวาด YouTube ของเฮาผ่านแล้วเออบ่แม่นผ่านเนาะ YouTube ของเฮาได้เงินก้อนแรกแล้ว หาก็ได้เมื่อวานนี่เนาะ หาก็ได้เมื่อวานนี่ก็เลย มื้อนี้ก็เลยมาตามอ่าคำสัญญาเนาะที่เว้าไปในคลิปก่อนว่าสิเอาเงินมาให้น้องวาด ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> และซึ่งในนั้นเนาะสาวบุภาก็ได้ติดหนี้ไว้พี่น้องได้ติดหนี้ในการอ่าไปอันไปเปิดบัญชีเนาะน้องวาด <laughs> เอื้อยไปเปิดบัญชีแล้วก็จ่ายค่า Wi-Fi อีหยังนั่นแหละเพราะเอื้อยก็บ่มีเงินเนาะเพราะว่าเงิน YouTube เฮาก็ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเงินอันก้อนนี้เป็นเงินก้อนแรกเนาะ อ่าก็เลยได้ไปติดหนี้ สองพัน บาทแล้วก็ใช้หนี้ไป สองพัน บาท ในการที่เฮาเฮ็ด YouTube เนาะน้องวาดเฮาก็บ่ได้อันเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะในการขอผอขอพินเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเองเนาะเฮาให้พี่สายลมเฮ็ดให้เนาะให้เพิ่นเป็นผู้ดูแลช่องให้เนาะสาวบุภาก็เลยอ่า แบ่งน้ำจิตน้ำใจให้อ้ายเนาะซึ่งอ้ายเพิ่นก็บ่ได้เว้าดอกเนาะพี่น้องสาวบุภาอยากให้เองเนาะเพราะว่าคิดถึงน้ำใจของเพิ่นเนาะที่เพิ่นอ่า เป็นคนตั้งช่องแล้วก็เป็นผู้อ่าดูแลช่องให้เฮาเนาะน้องวาด เออแล้วก็เงินที่อัน น้องตอนน้องวาดออกเนาะพี่น้องตอนน้องน้องวาดออกแต่สามเดือนก่อนเนาะน้องวาดจื้อได้บ่ ประมาณเจ็ดสิบเหรียญนี่แหละ สาวบุภาเฉลี่ยแล้วเนาะพี่น้องเฉลี่ยเงินอ่าเจ็ดสิบเหรียญแล้วเนาะก็ มาไหลเป็นเงินกีบก็ได้ประมาณล้านหนึ่งเนาะเฮามาปั้นกันก็ได้ประมาณผู้ละแสนสามแสนป้ายเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ามาปั้นกันในเงินอ่าที่อ่าช่วงที่น้องอ่าออกจากการทำ YouTube เนาะแต่ว่าในมื้อนี้เนาะสาวบุภาสิเอาเงินมาให้น้องวาด นี่เลยพี่น้อง จะเอามาให้น้องวาดเนาะ แปดแสนเด้อพี่น้อง กาเนาะสมุภากะคิดเห็นน้องที่แบบว่า เฮ็ดนำกันมาตั้งแต่ต้นเนาะเพราะว่าน้องก็ช่วงนั้นน้องเป็นนางเอกช่องเนาะก็ยังเสียดายที่น้องออกจากการทำ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยให้น้องแปดแสนเด้อพี่น้อง สิให้น้องวาดเลยเนาะ เอาให้เอ้ยเอ้ยเอ้ยสมุภาเอายืนให้นะพี่น้องเพราะว่า ใกล้น้องวาดบ่ได้เนาะ
ขอบใจเด้อ
น้องวาดได้เงินแล้วเด้อพี่น้อง ดีใจว่าน้องวาด
ดีใจ
ได้เงินก้อนแรกเนาะคันเฮ็ดมานำกันนี่ก็เอื้อยก็สิแบ่งให้หลายกว่านี้อยู่เนาะแต่ว่าน้องหาออกตั้งแต่สามเดือนแรก ตั้งแต่อันเดือนแรกเนาะเดือนแรกที่ช่อง YouTube ผ่านพี่น้องที่น้องออกจากการทำ YouTube เนาะ เงินตอนนั้นก็คือจังหวะอะไรพี่น้องฮะก็ได้เจ็ดสิบเหรียญเนาะสบุภากะจักสิแบ่งให้น้องเท่าใดพี่น้องเนาะเท่าใดหารสามก็คือสบุภาว่าอะไรพี่น้องเนาะสบุภาก็เลยให้น้องไปอัน แปดแสนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจเนาะที่ได้มามอบเงินให้น้องในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเงินที่เฮาหาได้ด้วยน้ำผักน้ำแห้งเนาะน้องวาดเนาะที่เฮาหานำกันมาเนาะพี่น้อง ก็ดีใจหลายเนาะ อ่ะให้น้องกล่าวขอบคุณอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ซอยเฮามาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณ พี เอฟ ซี เนาะที่ อ่า ซอยแบบ หับส้มคลิปแล้วก็มาให้กำลังใจช่องเฮาตลอดมาเนาะ
น้องวาดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ พี เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะผู้ใหญ่ใจดีก็ ขอบคุณที่เคยสร้างช่องที่สร้างช่องให้พวกน้อง ทั้งสามคนในเหตุ YouTube แล้วก็ขอบคุณ พี เอฟ ซี ทั้งหลายที่เป็นกำลังใจให้พวกน้องเนาะ และก็แบบ จังไดก็ฝากสาวหมูผาในเด้อ
แบบว่า แม้ว่าน้องวาดจะบ่ได้เฮ็ดคลิป YouTube แล้วแต่ยังสาวบุภาด้วยจ้าพี่น้อง
แม่ สาวหมูผาก็ยังเป็นนางเอกเนาะ
แม่นแม่นน้องวาดไม่ได้เอกซ่องตอนนี้นะ
แม่ น้องวาดก็ขอขอบคุณ ทุกสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็
ขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่แบบว่า
แม่
ช่วยสร้างช่องให้เฮาเนาะสร้างอาชีพเนาะถึงว่าแม้ว่าน้องๆจะออกแล้วเนาะแต่ว่าน้องๆก็ยังมีความคิดฮอดคิดถึงอะไรพี่น้องเนาะ
เงินก้อนแรกที่หาได้
แม่น แม่น
เงินก้อนแรกจากช่อง YouTube ที่ได้เนาะอันนี้ก็เนาะน้องวาดก็ดีใจหลาย
แม่น
ก็ขอบคุณหลายๆอยากเอาไปเฮ็ดอยู่แต่เวียกมันหลายแฮงก็ลิจังหน่อยก็ดำนาเลย
บ่อยากกลับไปเฮ็ด YouTube อีกบ่น้องวาด <laughs> เรื่องขนมว่างจะไปถ่ายน้องวาดดำนานะพี่น้อง
จังใดน้องวาดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ พี เอฟ ซี ทั้งหลายหลายๆเด้อ
ประมาณนั้นเลยนะพี่น้อง
นี่บ่
กะเฮาก็ได้อาให้เงินน้องไปเทียมห้อยเนาะบัดนี้สมุภาก็สิได้กลับบ้านเลยเด้อพี่น้อง จะได้เมื่อปะน้องวาดเลยเด้อบัดนี้ เฮาก็ใกล้กันบ่ได้สำหรับพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่ห่างกันเติบเพราะว่าน้องวาดเป็นไข้ออกตุ่มพี่น้องสังเกตจากหน้าน้องเลยเนาะหน้าน้องมีตุ่มเต็มเลยพี่น้องสาวพาแพ้เนาะก็เลยบ่กล้าเข้าใกล้คือแต่ก่อนเนาะพี่น้องซะแต่ก่อนก็นั่งเฮียงกันเนาะ <laughs> คลิปนี้บ่ได้เฮียงซ้ำพี่น้องเพราะว่าย้านเนาะบัดนี้สาวพาก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรื่อยเมื่อกันเด้อน้องวาด
บาย
บ๊ายบาย หลังจากที่เมื่อวานนี่เนาะสมุภาได้ไปเอาเงินให้น้องวาดเนาะพี่น้องเนาะกลับมาเลยค่ะ อ่าได้ให้เงินน้องน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งเมื่อวานนี่เนาะ สมุภากะ บ่ได้อันนั้นซ้ำพี่น้อง บ่ได้เอาอันบ่ได้ถ่ายคลิปเข้าเบิดเนาะ บ่ได้ถ่ายเอาเข้าเบิดที่สมุภาบอกรายละเอียดแก่น้องวาดหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็จำนวนเงินอีหยังหั้นนะเนาะจำนวนเงินที่ได้จาก YouTube เนาะ อ่าก็ก็อ่าก็เลยบ่ได้เอาเข้าคลิปเพราะว่ามี พี เอฟ ซี เนาะอ่าคอมเมนต์แนะนำมาในคลิปก่อนเนาะว่า อ่าแบบบ่ให้เปิดเผยรายได้เนาะบ่ให้เปิดเผยรายได้อ่าจาก YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็เลย อ่าบ่ได้เอาลงเนาะตัวที่สมุภาอธิบายให้น้องวาดเนาะ ให้น้องวาดฟังว่าเงินได้เท่าใดเท่าใดและรายจ่ายเท่าใดแหละ อ่า อ่าตอนที่พวกเราเฮ็ด YouTube นำกันสามคนน่ะนะตอนนั้นรายได้อ่ามันเท่าใดเนาะตอนที่น้องออกนะเนาะพี่น้อง น้องออกก็ตั้งแต่สามเดือนแรกเนาะ อ่าตั้งแต่ผ่านกฎ YouTube หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เงินตอนนั้นก็ได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอ่าเหรียญเนาะ มาปันกันกะ มาปันกันกะได้ผลละประมาณสามแสนปลายนี่แหละพี่น้องแต่ว่าสมุภาให้น้องไปแปดแสนเนาะน้องน้ำฝนกับน้องวาดได้สำกันเด้อพี่น้อง ซึ่งรายจ่ายเฮาแบบว่า ไหลหันไหลหนีมันก็เบิดไปหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่สมุภาก็สิได้ลื่นน้องๆหั้นเนาะพี่น้องเพราะว่าสมุภาก็เฮ็ดหลายก่อนเนาะน้องๆออกไปตั้งแต่สามเดือนแรกเนาะสมุภาก็เฮ็ด YouTube มาต่อมาอีกสี่เดือนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเป็นเจ็ดเดือนเนาะ อ่าเจ็ดเดือนพี่น้องเฮาจังได้รับเงิน YouTube ก้อนแรกเนาะ และสำหรับอาการมอบเงินให้น้องวาดก็ได้อ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็ เหลือแต่ส่วนของสมุภาเนาะบัดนี้ก็เนาะเหลือแต่ส่วนของสมุภาเนาะสมุภาก็ อาจะนำเงินที่ได้จาก YouTube ส่วนหนึ่งเนาะสมุภาก็ จะอ่า มอบให้แม่และเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะและส่วนหนึ่งเนาะสมุภาก็ตั้งใจว่าจะ ชวนน้องๆไปทำบุญที่วัดเนาะพี่น้องเนาะส่วนอ่า และคลิปที่อาจจะไปทำบุญและคลิปที่จะมอบเงินให้แม่และเอื้อยเนาะฝาก พี เอฟ ซี ติดตามในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะสมุภากาสิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้และขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสองสาวลาวเซโนและสนับสนุนสองสาวลาวเซโนด้วยการบ่ข้ามโฆษณาด้วยจ้าสมุภาจะได้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย